ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน เขา
เอาเนี่ย ทุกคนกลับไปได้แล้ว งานเลิกแล้วไปสิมองอยู่ได้ กลับไปฉันบอกให้กลับไป กลับไปให้หมดนะ นี่ งานเลิกแล้วบอกให้ทุกคนกลับไป ฉันมีเรื่องจะคุยกับพิมพ์
เออ แต่ แต่พวกเด็กๆยังสนุกกันอยู่เลยนะครับ
ก็บอกให้กลับไปไง
อ่ะเด็กๆจ้าเด็กๆนี่เราสนุกกันมาพอแล้วกลับบ้านกันเถอะจ้าทุกคนไปไปลูกไปกลับบ้านได้แล้วไปคะ สวัสดีค่ะ ดีๆนะลูก
ยังไม่ได้กินน้ำเลยอ่ะ
ก็กินเขาสิ
คุณนุ
ผมเจอไอ้เพชรที่หน้าบ้าน ที่คุณจัดงานที่นี่เพราะคุณต้องการพามันมาหาพ่อของคุณใช่ไหม
คุณพูดเรื่องอะไร ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ผมรู้หมดแล้วนะว่าไอ้ครูพัดมันคือไอ้เพชร มันมาจากอดีตเพื่อมาสืบหาว่าเมื่อคืนนั้นมันตายยังไง ตลอดเวลาสิบเก้าปีผมอุตส่าห์ช่วยคุณปิดเรื่องที่คุณฆ่าไอ้เพชรมาโดยตลอด แต่คุณกลับพามันมาหักหลังผม คุณไม่เคยสำนึกในบุญคุณของผมของพ่อผมเลย
บุญคุณของพ่อคุณกับคุณ ที่หลอกลวงฉันมาตลอดว่าฉันเป็นคนฆ่าเพชร ทั้งที่จริงๆแล้ว คนที่ฆ่าเพชรก็คือพ่อของคุณงั้นเหรอ
นี่ คุณหยุดพูดเหลวไหลเดี๋ยวนี้นะ
ที่คุณยอมแต่งงานกับฉัน เพราะคุณหวังเงินจากพ่อฉันไปสนับสนุนพรรคไทยบ้านคงของพ่อคุณต่างหาก เพราะฉะนั้น เราไม่ได้มีบุญคุณอะไรต่อกันเลย
พิมพ์ นี่ คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง คุณถามว่าคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ปล่อยฉันนะ
คุณถามว่า
คุณพ่อ คุณพ่ออย่าทำแม่คุณพ่อค่ะ
วันนี้
คุณพ่อ
แกก็อีกคนนะ ยังไม่เชื่อ
ใหม่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะ
ถ้ามันไม่รู้เรื่อง มันจะหาเรื่องจัดงานที่นี่เหรอเพราะมันจะหาโอกาสพาไอ้เพชรมาหาพ่อคุณนะสิ
คุณพ่อพูดอะไรอะคะ
ไม่เคยสำนึกบุญคุณกันทั้งแม่ทั้งลูก
ฉันบอกแล้วนะ ว่าเราไม่ได้มีบุญคุณอะไรต่อกัน คุณต่างหากที่หลอกลวงฉัน
เรื่องไอ้เพชรเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้มีบุญคุณกับคุณนะ แต่สำหรับเรื่องนางเด็กคนนี้ ผมมีบุญคุณกับคุณแน่
อย่านะคุณนุ
ทำไม ก็ตลอดสิบเก้าปี ผมช่วยคุณปิดเรื่องมันมาตลอดคุณยังไม่เคยเห็นความดีของผมเลยแล้วผมต้องแคร์ทำไม
คุณนุ
แกคงสงสัยใช่ไหม ว่าครั้งหนึ่งตอนที่แกเด็กๆอ่ะ ทำไมฉันถึงรักแกแล้วจู่ๆทำไมฉันถึงได้เกลียดแก
คุณหนูอย่านะฉันขอร้องอย่า
ที่ฉันเกลียดแกเนี่ย เพราะแกไม่ใช่ลูกของฉัน พ่อของแกเนี่ย มันก็แค่นักดนตรีกระจอกกระจอกที่ชื่อไอ้เพชร ส่วนแม่ของแกเนี่ยมันก็เป็นแค่ผู้หญิงใจง่ายที่หนีตามนักร้องและท้องกลับมาแล้วตาของแกเนี่ยก็หลอกให้ฉันแต่งงานด้วยเข้าใจไหม
ไม่ ไม่ แม่คะ ไม่จริงใช่ไหมคะแม่ แม่คะ
อย่าโทษฉันนะ ที่ฉันไม่รักแก ถ้าแกจะโทษ ก็โทษแม่แกนั่นแหละ
ไม่ แม่ขอโทษนะ แม่ขอโทษ
อ้าว ไหม ไหมเป็นอะไรลูก โอ้ยแล้วแล้วนี่ร้องไห้ทำไมลูก ไหม วันนี้เป็นวันฉลองที่ไหมได้เป็นนักร้องนะลูกนะ อ้าวแล้วทำไมไม่ร้องเพลงกันล่ะลูกฮะ อ้าว แล้วนี่ หายไปไหนกันหมดล่ะ นี่ไหม ไม่เป็นไรนะ ไม่มีใครร้องเนี่ยเดี๋ยวตาร้องให้ฟังเองลูกนะ จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ตรงนี้ยังมีฉันอยู่พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น และยังคงชัดเจน อย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมีรักในใจผสาน ดังทรายอยู่คู่ทะเล
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบ